สวัสดีครับน้านะเดี๋ยวจะพาไปดูการทำไผ่เขียวตกปลาสวายเขื่อนลำปาวสูตรแพเคซีกันนะครับ ไปดูกัน สวัสดีครับน้านะเรามาดูกันนะครับว่า ทำไผ่เขียว สูตรไผ่เขียวเขาทำกันยังไง นี่เขียวๆอย่างนี้ครับ นะ เขาทำกันยังไง ไผ่เขียวตกสวายนะครับตกสวาย เขียวๆทำไม่ยากครับไม่ต้องหาซื้อทำเองได้ ดูต่อไปเรามาดูการทำไผ่เขียวกันนะครับ ไผ่เขียวเนาะ ผมก็จะมี ขนมปัง 5 กิโลแล้วก็ จะเป็น ตัวนี้นะครับแยมโลนะครับวานิลานะแยมโลวานิลา2 กิโลครับแยมโลวานิลา2 กิโล หัวเชื้อจะเป็นของกลิ่นใบเตยกะทินะครับ แล้วก็ กลิ่นวานิลาผงนะครับ มีทั้งครีมทั้งผงนะครับ เขียวๆที่เราเห็นก็คือสีนะครับแล้วก็ลำอีก2 กิโลนะครับ เราจะมาดูการปั่นนะว่าจะเป็นสี ยังไง การใส่อัตราการใส่นะครับ อันนี้ก็ใส่ประมาณ2 ช้อน อันนี้ก็2 ช้อนพอนะครับ สีก็1 ถุง อยากให้เป็นสีเขียวเนาะ ก็จะจัดให้นะครับอันนี้ก็สูตรทำไผ่เขียวใช้เองนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการปั่นนะครับใส่ ขนมปังเข้าไปประมาณ2 กิโลก่อนนะครับขนมปังประมาณ2 กิโล แล้วก็ ใส่ ตัว ปังมะนิลาครับปังมะนิลาไป โลครึ่งนะครับโลครึ่งเราจะมีอยู่3 กิโลนะใส่ไปก่อนปั่น แล้วก็จะเป็นวานิลาผง2 ช้อนนะครับ2 ช้อน นี่ก็2 ช้อนนะครับ ใส่เข้าไป2 ช้อน ถ้าอยากจะใส่กากมะพร้าวได้นะครับแต่กากมะพร้าวผมจะใส่ตอนทีหลังนะครับ แค่นี้ก็หอมชื่นใจแล้ว อยากให้เป็นสีเขียวก็ใส่สี ผสมอาหารครับสีผสมอาหารเข้าไป ผมก็จะใส่2 ถุงนะ เราก็จะได้เนื้อของ ไผ่เขียวนะครับ ที่มีความเขียวนะครับ รสชาติหอมครับหอมได้เรื่องเลยนะครับ ก็จะมีไผ่เขียวสำหรับตกปลาแล้วนะครับทำไว้ครับหมักไว้นะ ง่ายๆครับไผ่เขียวไม่ต้องซื้อเยอะครับ เหลือลำนะครับ ใส่ลำเข้าไปต่อ มันเหนียวจัดเลย โอเคครับนะนี่ก็คือสูตรทำไผ่เขียวใช้เองนะครับ ส่วนขนมปังส่วนที่เหลือนะครับ ผมก็ จะเอามา ตัวนี้จะเป็นขนมปังที่ปั่นไม่ค่อยละเอียดนะมันจะหยาบๆหน่อยเอามาเพื่อที่จะ เอาสูตรที่เรามาผสมเนี่ยให้มันเป็น ให้เหมือนกับท้องตลาดหน่อยเนาะ มันจะไม่ได้ไม่เป็นผงละเอียดนะครับ ถ้าเราเอาไปปั่นทั้งหมดเนี่ย มันจะละเอียดเกินไปนะครับนะ เราก็จะได้ ไผ่เขียวพร้อมตกนะครับ ส่วนสีผสมอาหารนะอยากจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ นี่เป็นไง โอเค หนึ่งกระมังใหญ่ๆ เราก็จะได้ ขนมปังนะครับ ไผ่เขียวพร้อมใช้งาน กะทิเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับเน้นนะกะทิเอาไว้ใส่ทีหลัง